này nè xe bà sẽ mà nó Hả? Bà xe mà nó Bà xe cho kênh Ghiền Mì không มันไปได้เพาะ่าตอนนีมันอมา,าอออเตะเซนอย่างนั้เอามาย่างอยู่นี<อ>่ทุกคนเลยย่างอยู่สานนี่เลยกาบทักทายสวัสดีและกบสวัสดีเใื่นแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามแทบส้มสวัสดีตอนเพลงทุกคนวันนี้กับเบลลี่ป,ป่ายเจ้ทุกคนเลยแสม่กับเบลลี่ลงคลิปมาซองมื้อแล้วทุกคนพอดีว่า มีงานดองได้ทุกคนเลยงานดองเสอไปกับบริทศไทยทุกคนงานดองกะมีแต่งานดองมู่ทุกคนอากาศมืดอื่นมืดอืนนี่กะซิมีงานดองอีเป็นงานดองของลูกนาสาวทุกคนเลยของพี่น้องวันนี้นี่เสอมีเนี่ยิมาบอกทุกคนพอดีว่าเมื่อเช้านี่นี่ว่ท่อนเพิ่นเอาซินเอาเนื้อมาฟาสเสอทุกคนเลยเป็นเนื้อโง่ทุกคนเสอกระยำกวานได้ให้กิน เดี๋ยวสเสียดีกะซีมาให้ยูให้กินให้ทุกคนเบิ้งซีนกับยูทูบให้ทุกคนเลยไปเสียด<ป>ีสิภาพไอ้เบิ้งทุกคนก่อนสีไปเบิ้งซีนสเสียดีซมาดังไฟป้าไว้ก่อนทุกคนเลยดีว่าเสียดีซีเทเมนูปิ้งกินง,ง่ายทุกคนดังเตาทุกคนเลยดังผ่านเสียดีดังไฟป้าไว้ก่อนเอาซีนเอามาพอดีไฟน่าจะติดครับบ่อได้กินทอดทิง้ง อตอนนี้แก่ายโมงละ บอท่อนกับอาซีนเมื่อแสเอ๋อสาวนี str ่กัเพิ่อนกับบอนในมือทุกคนเลยสาวนี่เข้าไปสะกสาวนี่อาซีนมาดูเลยมาดีทุกคนอาซีนมาฟาสแเอ๋อได้เลยบอลท่อนไปเชิอมาเนาะฮะไปเชิอมาเนาะไปเชิอแล้วบอนนะส่วนบอท่อนเขาในมือค่ะก็มาทุกคนเลยเวมาให้ช่วยกินเพื่อแอ๋อนี่แหละบอท่อนเชื่อเพอแอ็กินบ่เพื่อแอสเอ็กินจะ เซาเพ่ทอนเฮ็ดสกินก็ได้เอาซีนมาเอาก่อนทุกคนซีแบงเฮ็ดซีนแห้งไว้ได้ทุกคนรอซีนก็ได้หลายอยู่เอแห้งบ่รอเออแบงเฮ็ดซีนแห้งได้เอสหตังหนังเข้มเมาส์คุณเลือกเอชีเอสเด้อหนังได้บ่หนังง่นะหนังโง่เลยหนังเข้มเด้อตาสซาเพื่อะเอตตาหน่อยดิเอ้นหนังกระเด้งเฮ้ยมึงหนังวายหนังงูก็ได้ อยู่ทางลุมกะไอแสมันเตาะไม้ทุกคนเลยก็เลยเสียงดังเ้ป่ะเดี๋ยวแยกเบิ้งสีเลิ่เบิ้งสีก็ทุกคนเลยขีปิงเลกระดูกกระมีกระนางพร้อมใส่ถึงในเพือมีครบเทุกคนเลยตาก้านะเดี๋ยวห้องตเย็นไปนะอสมักินนะสีมันนี้นะ สีมันกับมันคือสมงวดเท่าแล้วแหละคือในมันนี่ครือในกะสีเวนแต่เครือในสีนกับเวนแต่สีไม่มปี้ตัวเท็นสีแห้งหมดสีมันเห้ย นีมามเรียบร้อยเลยคุณตัวนี้นี่ตัวน้อยเนี่ยตัวมีไส้นห้ับซีเอสอนน้ำต้มนะเพียงต้มแล้วกับตัวทั้งนี้เนี่ยห้าวซีเอสปิ้งกินสองทงนี้กับแสอเออร์เพราะว่าซีเอสตัวที่มีชิ้นนี่แสอเออร์ป็นเทช็อดอันเช็ดชิ้นแห้งทุกคนนะมาเดี๋ยวห้าวซีต้มน้ำต้มก่อนเอ็ดยืะกินนะเช็ดปิ้งแล้วก็ต้มน้ำสดพอมนะ ทีแรกน loops, ี่ว่าซีเอสปรุงน้ำต้มบ๊อมทุกคนเลยแต่ว่าบรรเล็จากเงินบรรเล็จากปรุงนะเขาเขาเขาย่างก็กลิ่นเนื้อน yeah, ี่ใช้ลายแล้วคือเลยพอมปิ้งชิอกินทุกคนเลยชิมกลับมาเธอแล้วนี่เคยปิ้งกินแช่เนี้ยเอาว่กินผิวมือบะทอนเลย กินซีฟอ้ดทอ้องสูดบงังสูดบงั <c oughs> ลงล้างแล้วป่ะมือนะล้างอะไรล้ลางมือเลยล้างเพื่อมือสะอาดปะ่ะ <c oughs> สูดบังเขาไม่ต้องล้าง <c oughs> <c oughs> ยางก้อน ลุกเลยทุกคนะนเลยมาชิปอ้ก่อนนะนี่สุกหมดเลยนะเดี๋ยวจะเอาน้ำต้มขึ้นแบบนี้นี่นี่น้ำต้มมาทุกคนเดี๋ยวไปเอาบอรมะขามก่อนนะขามบอกมีเลยนี่ เส้นน้ำต้มด้านนี้ได้เดี๋ยวเอ็ดกินข้าวแล้วแสแอ็งว่าเอ็ดส้มนี่อย่างนี้นะเอ็ดแห้งเลยเฮ็ดสินแห้งแดดเดียวนะแดดเดียวสองแดดอ่ะพอใส่ còn phúng lên con để ăn ảo... xin luôn con nè tôm khép nay mà con này để... cướp mà bác xin nó rẻ luôn con mét xin เซกูกระทุกเน้ทุกคนพอดีว่ะไอ้แสเพิรนเอ็ดกันเคาะนันะมิจฉาเพิรนนี่นะกระทุกเลยชิ้นแห้งนี่กะเสรเ แค่แดดเดียวสุกแล้วทุกคนเดี๋ยวสิปุงก่อนนะปุงน้ำต้มก่อนวิ่งสีน่ากินขนาดนี้น้ำต้มนะ โอ้บหแบบแซ่บได้ทุกคนเลยนี่นี่คือซีน่าซีเอสอันซีนแห้งในลายนี่ตื่นไหมเต็มจานเลยซีนกับคางไม้ทุกคนเลยคือมันแหมคือมันหอนนี่นะเพราะแล้วเดี๋ยวเอามาซอยก่อนบานนี้ซอยก้อนทุกคนนี่จัดไปจัดไปซอ่จุ๊บมึงพี่น้องซอยจุ๊บ ตอนนี้เนี่ยวจ้วงเขางนะ้าแมสแอนนะจะปีนขึ้นก่อนเลยปีปฝากนี่นี่เดี๋ยวนี่อืมฝากกันเอาปีนใส่มานะ tôm con thì đấy, đây tôm này cứ hòm hòm mặt lề hòm mặt mặt tôm mà không đâu biết mẹ tôi ทำมาสักอุ้ยกุกยืหเลยเซ็งยังไงหุ่นนี่บ้วงมากจังวันนี้ต้มทุกคนต้มสดน้ำใช่จังันเฮ้ยเออาวลองซีบเพย์เพย์ผมมีเนาะเอามาสักหนังตู้เรียบร้อยทุกคนมาพอดีลองมือมามามาเห็นข้าวใบ กอาดมือทุกคนเลยซอยจูอีกแล้วมือนพี่นอกเลยจูเน้อสุกมยางสุกเลยทนะุกคนเลยแน่ขีบกันมาแต่งนทุกคนเลยอ้าวแมวก็มาอะไรแบนี้เดี๋ยวปลาก่อนหอมลมหอมทุกคนเจ้าพีมาทุกคนเข้าตรงกัน Con ừ, cơm không à, rồi mấy À các mẹ thì bố vui đúng không rồi Thì gấp Làm Làm hơn nữa bảo bạn Tôm Thuộc tôm thôi. ต้องใส่ขนาดนี้ข้าไหเยอะข้าวห้ได้นี่ต้องส่ามาซะตัวเห็นแล้วเห็นแล้วต้องส่ามาซะตัวกลับจ้าขึ้น Mà hàng cho bảo vừa mưa Hả? Bảo mình nhá โตแล้วโตได้แต <taking> <naive> <chips> yeah well, ่ไปซื้อเทไปซือทุกคนเทียวทอดปุงกันคือทีแรกทีแรกทอดมาทอดเฮ็ดแรกเขาสเฮ็ดแต่คนมาทอดเก้าอ่ะสเฮ็ดเ่าปแซบก็าทอดเฮ็ดด้มาทอดเฮ็ดแซบนี่ลงิมเู้เดียวให้ไให้เเดียวเลยมาดีใจเ่าน้องนะ แบบก็มีทำไมเป็นอย่างนี้ฉันบอกไว้เลยว่าเสียไร ใส่สุดบังเดินคนเลยใส่สุดบังเลยได้นี่กำคันให้มันทั่วถึงนะทุกคนนะ่ะนี่มันก็ขึ้นในข้อเคสส้มนะทุกคนแต่ตั้งแต่บันบริสเซอร์เข้านะ ซวยของปลาทอนดนนี่ตากแดกไปาดท,ที่เห็ดมึงทุกคนนี่เป็นตัวย่างนะก็เสแอะเพิ่งก็เห็ดปีเป็นทุกคนเลยคับมีปลาทอดน,นี่เลยก็เป็นไปเมด ไปนำมบาพอนจนมืดทุกคนเลยนี่อย่ามาทุกคนใช่กะดีใจนะที่มีประทอดนี่นะสินห่อสินแห้งกันเป็นนะนี่ทุกคนเอาผมสะแอยเพิ่มฟ้าอะไรนิดนี่แห้งทุกคนสงส่ยเต่าง่างอย่างนี่นนนงงนบ้านได้มา มาทัศน์เสฉวนบ้างดูซะไม่มาถึง่นิบอเสฉวดูเห็นทำอีแล้วมดไหมทางวาดปฏิเก่าแรกทางเหนือทางบ้านปเพลงมนุเดเอทังกังทั้ชิฟังฟังเลเลสเสวเนาะแค่ฟังเตลเลเลยเดังกาต้นเลยเดี๋วมาเห็นหอยนอนก้อนทุกคน เดาว่าวเสวอนี้เหดเป็นใช่ไหมเอ็มบอดี้เสน่ก็ได้อยู่นะเอ็มบอน้องแดีวว่าบอคอยมีสีให้อเอลี่ยนเฮ็มบอดี้นี่ห่านตด้งลอนตล้งรัแล้วทุกคน นี่ของตัวเองได้อันนึง่งนะอันนึงน่ใแศน้อเอาสักกะดีบอลเลิศจะค่งานใส่กับกระทนนอนเลยเนาะทำไปชี่มดูพอนย่มึงดองมาานีได้จไปเช็คไปคับเซินดูกนเลยวัษณาได้กินแต่ข้ปุ้นหวไกินแต่ข้ปุ้นนะแศยกินทอซีน <c oughs> <c oughs> กินฮ <mile> ับเบมาเอซ้ยทุกคเลยเอ้ยีอดงาตัวเองจ็กน to so ้อยสองสอมือเนาะเจ็กสองสมปีเราที่รักจ๋าสเอ้ฮะปีหน้านี่อาจจะมีลุ้นดทุกคนม่รับลุ้นไม่ไปน่ไัมีเงินแม่เป็นนา่ปนชิมาขอมาเตะใ่อาง้นวนมีเงินเด้ทุกคเลยมาเอเพิ่กงใจแสเอเอแสเเห็นหน้าที่ทอดใช่ มาแสเอพออยากทิชชอ่ในชีน่ามีไปดิว้วางเลยใะเนาะตั้งความหวังปีหาีหนาปอนฉัมาขอมาแต่ง่เองใช่มถนยังมเงินเด้ยี่หึงมาเด้ปุ๊บพี่หมิ่งแอได้ไหมเนาะได่เก้ามิกนน่วมา้ตู้เคาวนี้ไะลมพักได้ไหมลมพัดมันเปนขอยกองมานี่อันที่สามมาเด้ทุกคน นี่เรียบร้อยแล้วทุกคนเลยเอาไปทอนเห็ดอัสุดท้ายโน้เห็นว่าขี้ร้ายตัวน,นี้ก็แคเป็นทุกอย่างนี้ได้ทุกคนเลยขี้ร้ายเห็นได้สายตาสแสเอ็นนี่แหละมาทอนนี่ลอดด่อในสายตาทุกคนได้น้องเอาผู้เดียวจา้า่ที่จริงในสาแตาเห็นแล้วมาทอนมาทอนล่อนะฮะ,ะเอ็เลย่นปุ๊ยไปเอาทอนลื่นมือเลยได้ แม่มาเด้ mainland, Brasil, oh, <im itation> ับจริงมเนามีนะจริงขัจริงจริงเ้ยจริงอนยองพดดจริงเนี่ยอนไปหมันดีเสแอให้เราเล่นี่เสแอะจอได้ให้แดนทกนนะเนี่ยเขาเริ่นีอาไปให้น้ำด้ให้นะเสให้ยอนได้มีนะพ่มาตไปอนไปดินี่เราให้แล้วแไปกับวานให้ได้วานในมาถอนไปดินกับว้านถึงแถวบ้านเลยให้เสแอะทุกคนเสแมีเนสาจะฟัง อาเฮ้ยนี่มันตกแล้วมือว่านนี่นี่บทอดลักไปลินบูดบองไฟบานต้นเพิงนี่เฮยหรือว่าต้นพ่อซี่ันเองพเลยไปเพรว่าเธอเองเลยทุกคนันลากไปหาแนมผู้สาวบุ้จักน้มาใส่เป็นเลื้งไงทุกคนบะท่อนนี่ขั้นผู้จักมาใส่เอวเาเลื้งเลยแล้ววันนี้กรเฮ็ดอาซีน้ำไปเลย่าเฮ้อทุกคนเลยโบเวนได้ไอ้คนไอ้ฟิสทุกคนนูทอนมไปนะ่อนทอาทมาเ ถ่ายคลิปเด้ย่านเห็นว่าไปยอกผู้สาวน้องผู้สาวเดี๋ยวเลยเยาะผู้สาวน้องผู้สาวใหญ่แลยผัวทอนไปโค้งงูทุกคนเลยโค้วกระเจรในนี้แหละแล้วก็โค้งงูแล้วผัทอนโคบิบิินเลือดเอื่อเสอเลยเมน้าโศตตวานนี่โค้งงูมาเมื่อวานนี้ไม่โค้งงูแล้วก็ไปบุญเมื่อวานนี้ทุกคนเลยสอเอีนี่ไปซอยเงินดองมามือแรงทุกคนเลยสอเอี่ยแต่ได้พูดจาว่าบัทอนนี่ไปบุญ เป็นเนื้อนั้นนะด้วอกับคนลากไปบุญทุกคนเสร็จเลยนี่ทุกคนเรียบร้อยเลยเอามาย่างอยู่นี่ทุกคนเลยย่างอยู่สานนี่เลยอ่าใต่พทอดหลายเด้อเครืองลายติลเลอร์ฮะปลาดุกเนี่ทุกคนเนะทุกคนอันซื้อคลิปนี้บางคลิปกะแบบข้าวทายเนื้อทายอย่างนี้มันติดเลอร์ทุกคนเลยเลยเอาค่ำแกนปลาดุกหรือวา อันหมูป่าตัวหย่แบบนี้ฮะนะทุกคนหรือว่าซอยจูหรือบางนี้ก็คืออ่ะข้าแก้คลิปตีเหลืองทุกคนเลยถ้าข้าวแก้ลงไปแล้วข้าวตาผมมีรายได้ทุกคนอ่ะเฮ็ดชิ้นแห้งกินข้าวกินน้ำเปลือกไกอิ่มเรียบร้อยทุกคนเลยคลิปนี้กระเช้าไอ้เกะดี่ได้ขอฝากไวส่วนี้ก่อนทุกคนก่อนอื่นก็ขอขอบมเข้าใจแม่ที่น้องท่านที่ทัาไม่ตามแร่งใจให้ต่อกันในคิปต่อไสบายดีสบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้านะ